ตัวเน้นหนึ่งทีครับวันนี้ลุงเฉียบจะพาไปที่เกมคาราบาวครับรอบแปดทีมสุดท้ายระหว่างไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเจอกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีสามนะครับในเรื่องของในครับ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าครั้งหลังสุดสเปอร์ชนะสองครับแมนยูชนะหนึ่งแล้วก็เสมอไปสองเกมถ้ามองภาพรวมก็ต้องบอกว่าเกมคู่นี้สูสีนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดครับสเปอร์ไม่ค่อยสู้ดีนักชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองส่วนแมนยูครับห้านัดหลังสุดชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมนัดล่าสุดชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สองหนึ่ง อย่างที่เรารู้กันก็ถือว่าฟอร์มช่วงหลังครับโมเมนตัมแมนยูดูดีกว่าส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับวันนี้น่าจะปรับเปลี่ยนกันพอสมควรครับแต่เจ้าบ้านสเปอร์ก็ยังคงยึดนะครับผู้เล่นหลักๆอย่างซอนเฮงมินครับโดมินิกโซรานกี้รวมไปถึงเดียนคูรูเซฟกี้ส่วนแมนยูเองก็นำมาโดยบรูโน่เฟอร์นันเดสครับรวมไปถึงคาเซเมโลจอมเก่าแล้วก็ประตูเนี่ยอาจจะใช้เป็นเอาตายไปยินดีนะครับดูจากตรงนี้ลุงเฉียบมองว่าสูสีแต่ว่าสเปอร์เปิดมาเป็นต่อเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าแมนอ่าวันนี้แมนยูทำน่าจะทำผลงานได้ดีเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ที่พระรองแมนยูครับบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับส่วนใครอยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมครับเข้าไปในกลุ่มกับลุงเฉียบได้เลยนะบอกเลยครับสนุกอย่างแน่นอนครับ